ตั้งกล้องนี่
ตั้งกล้องนะครับผมให้หนูนิดกับปังปอนอยู่ด้วยกันสองต่อสองนะครับผมแล้วไปดูกันว่า
เอ้ยถ้ามันทำอะไรน้องกูขอได้ไหม
พออะไร
ขอต่อยมันได้ไหม
จะ
หนูนิด
ฮะ
พี่จะถามอะไรหน่อยได้ไหม
อะไร
หนูนิดชอบพี่จริงหรือเปล่า
ก็ไม่เท่าไหร่
จริงเหรอหนูนิดมานี่ดิ
อะไร
มานี่
อะไร
เร็วมานี่
ทำไม
มานี่
อะไร
มานี่ น่ารักสุดๆเนี่ยมาจุกด้วย
อะไร
ผมก็ยาว
เฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ยมึงทำอะไร
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้สร้างขึ้นเพื่อความบันเทิง อาจมีภาพเสียงหรือเนื้อหาที่ไม่เหมาะสม โปรดอย่าได้เอากาวมาดม อย่าเอานมมาดูด จงพิสูจน์และอยู่ในความดูแลของผู้ปกครองด้วยนะครับ
โอเคครับผมก็กราบสวัสดีสวัสดีเด็กๆน้องๆหนูที่น่ารักทุกคน กันด้วยนะครับผม
นะครับผมเออ
โอเคครับผมคือวันนี้นะครับผมเออปล่อยกูก่อน <laughs> โอเคนะผมคือวันนี้นะครับผมเราก็จะมาทำตามสัญญา
เออ
สัญญาของเราคือว่าที่คนขอเข้ามาเยอะ
ใช่แบบตั้งกล้องนี่
ตั้งกล้องนะครับผมให้หนูนิดกับปังปอนอยู่ด้วยกันสองต่อสองนะครับผมแล้วไปดูกันว่า
เอ้ยถ้ามันทำอะไรน้องกูขอได้ไหม
ขออะไร
ขอต่อยมันได้ไหม
จัดไปก็คือว่าถ้าเกิดว่าปังปอนทำอะไรไม่ดีหนูนิดนะทุกคนช่วยเป็นพยานนะ
เออ เออ
ถ้าเกิดมันทำอะไรหนูนิดไม่ดีนะเดี๋ยวพี่เนี่ยจะสั่งสอนมัน
ช่วยเป็นพยานนะ ใช่
ให้หนักๆไปเลยก็นี่นะครับผมพี่ก็จะตั้งกล้องนะครับผมแล้วก็จะเรียกปังปอนนิดเข้ามาแล้วพี่กับไอ้คิมน่าจะบอกว่าไปซื้อของหรืออะไร
เออ เออไปซื้อของด้านนอก
จะปล่อยให้มันอยู่ในห้องด้วยกันประมาณหนึ่งชั่วโมงนะครับผมว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นจะทำอะไรกันหรือเปล่านะครับผมแต่ว่าพี่เนี่ยจะแอบอยู่ข้างนอกนะครับผมจะอยู่หน้าต่างนะครับแต่ไม่ได้ถ่ายไว้นะครับผมเพราะว่ามีกล้องอยู่ตัวเดียวน้องๆทุกคนเนี่ยต้องช่วยเป็นพยานให้พวกพี่เข้าใจไหมถ้าเกิดปังปอนทำอะไรไม่ดีด่าได้เลยพี่อนุญาต
เออ ใช่ ด่านแบบหนักๆเลยเออ
เออจัดหนักๆเลยไม่ต้องเกรงใจนะครับผมก็หนูนิดเราก็น่ารักจะเจอปังปอนแบบทำอะไรไม่ดีอ่ะ
อืมปัง
ทุกคนต้องปกป้อง
ปังปอนมันยิ่งร้ายอยู่ปังปอนน่ะเออ
เออปังปอนมันร้ายอยู่แล้วทุกคน
ปังปอนมันร้าย
ปังปอนมันร้ายยิ่งร้ายอยู่แล้วยิ่งมาทำงี้ไม่รู้ว่าจะทำดีหรือไม่ดีเพราะว่าตั้งกล้องอ่ะเพราะว่ามันไม่รู้ไง
อืม กูว่ามันต้องแบบทำชั่วอยู่แล้วดูนี่
หน้ากล้องกับหลังกล้องคนละอย่างเลย
ปังปอนอืม อืม
ก็โอเคนะครับผมเดี๋ยวพี่เนี่ยจะตั้งกล้องไว้นะครับผมแล้วก็จะเรียกปังปอนมาแล้วพี่จะออกไปนะครับผมโอเคครับเดี๋ยวพี่ขออนุญาตตั้งกล้องก่อนนะครับผม
Okay.
โอเคครับทุกคนก็ตอนนี้นะครับผมพี่เนี่ยก็ตั้งกล้องไว้แล้วนะครับผมก็น่าจะไม่เห็นหรอกนะเดี๋ยวพี่เนี่ยจะเรียกมังกรมานะครับผมมาปุ๊บแล้วพี่กับไอ้คิมเนี่ยจะบอกว่าไปซื้อของให้มันแบบนั่งรออยู่นี้ก่อนเราจะมาอ่าคุยเรื่องงานกันนะครับผมโอเคเดี๋ยวพี่เรียกมังกรก่อนนะครับปอน
ออกไป อืม
หนูนิดอยู่ไหน
มานี่หน่อย
มานี่มานี่มานี่นิดด้วย
อะไร
มานี่เดี๋ยววันนี้เนี่ยจะพาทำคลิป
เย้
คลิปอะไร
อะไรเหรอ
คลิปแกล้งคลิปแกล้ง
แกล้งอะไร
แกล้งอะไร
เออเดี๋ยวเดี๋ยวนั่งอยู่ด้วยกันก่อนนี่แหละคุยเรื่องงานอะไรก็ได้คุยรออยู่ตรงนี้เข้าใจไหม
เดี๋ยวพวกพี่ออกไปซื้อของ
ห้ามไปไหนนะอย่าดื้อด้วยเข้าใจไหมอยู่ตรงนี้
ได้
ได้
ถ้าออกไปไหนนะโดนตีแน่นิดเนี่ยพูดให้ฟังเข้าใจไหมเออเดี๋ยวพี่กลับไอชิมมาเดี๋ยวไปซื้อของก่อนแป๊บนึง
เออเดี๋ยวไปซื้อของเดี๋ยวมา
นานไหมพี่
มึงเอาอะไรไหม
ไม่เอาไม่เอา
ไปแป๊บเดียวแป๊บเดียว
เออ ไปแป๊บเดียว
อย่าดื้อนะนี่อย่าดื้อนะ
โอ้ โอ้
ไปไป
โอเคโอเค
บายบาย
เออรออยู่นี่แหละออกมา
ปิดประตูปิดประตู
เ
นี่ได้อยู่อย่างสงบสักที
โอ้ยทำไมวันนี้พี่บอยจะพาทำคลิปแกล้งอะไรวะ
ใช่แกล้งอะไรอ่ะ
แกล้งใครวะ
ไม่เลยปังปอนหรือเปล่า
ไม่ใช่แกล้งหนูนิดหรอไม่ใช่แกล้งหนูนิดหรอ
ไม่นะปังปอนนั่นแหละ
แกแกล้งหนูนิดแหละ
อืม ไม่ปังปอนนั่นแหละไม่
แกล้งหนูนิด
ไม่ปังปอนนั่นแหละ เอ้า
หรือว่าแกล้งพี่คิมวะ
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
ใช่ไหมแกล้งพี่คิมใช่ไหม
เอ้ย ไม่รู้สิแกล้งพี่บอยหรือเปล่า
แกล้งอะไร
รู้สึกน่า
หนูนิดอยากแกล้งอะไรพี่บอย
มันรู้สิ
ได้หรอ
น่าเบื่อ
หนูนิด
ฮะ
พี่จะถามอะไรหน่อยได้ไหม
อะไร
หนูนิดชอบพี่จริงหรือเปล่า
ก็ไม่เท่าไหร่
จริงเหรอ ไม่ชอบพี่จริง
ใช่
ยิ้มทำไม
เอาแล้วเนี่ยครอบครัวก็คือมาก่อนเสมอ
เฮ้ย
อะไรมา ไอ้ ไปเวนิสัยไม่ดี
แล้วแล้วหนูนิดรักใครมากที่สุด
อาช่วยด้วยอะไร
หนูนิดรักใครมากที่สุด
ก็ยายพี่บอยแล้วก็ตากล้องอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
รักมากเลย รักหมดทุกคน
แล้วพี่คิมอ่ะรักไหม
ก็รักอยู่ <laughs> ทำไม
นี่นี่ว่าพี่กับพี่คิมอ่ะใครดีกว่ากัน
อืมไม่รู้สิพี่คิมก็ออกจะใจดีพานี่ไปกินข้าวด้วยวันนั้น
อ๋อ
แล้วคุณนะไม่ไปไหนเลยมาแต่นอนเล่นโทรศัพท์อยู่นั่นแหละ
แล้วก็พี่ขี้เกียจไง
ทำไม โอ๊ยเจ็บนิ้ว
แต่ว่านิดนิด
หืม
แต่ว่าพี่ชอบหนูนิดอ่ะ
จริงเหรอ
จริง
แน่ใจนะ
แน่ใจสิ
แน่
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 ก็แน่ไง
อืม แต่นี่ไม่ค่อยชอบปังปอนเท่าไหร่นิสัยไม่ดี
ทำทำไม ทำไมถึงนิสัยไม่ดี
เอาก็ไม่เห็นเล่นกับนิดเลยวันๆ
ก็พี่ไม่ว่างไง
ใช่ไม่ว่างก็เพราะโทรศัพท์ไงโทรศัพท์มันอยู่ในสมองคุณนั่นแหละ
เอาก็พี่ไม่ค่อยอยากเล่นเท่าไหร่เออเกม พี่เด็กดีไง
ละ
ใช่พี่เด็กดี
อืมโกหกนะเนี่ย
พี่เด็กดีที่สุดแล้ว
ไม่คุณนั้นไม่ได้ดีเลย
อืมพี่บอยกับพี่คิมจะไปซื้ออะไรมานะ
ไม่เลอะหนมหรือเปล่า หนม
อืมพี่คิมไม่พี่คิมกับพี่บอยไม่ซื้อมาให้หรอก
เอาทำไม ใจดีจะตายใจดีกว่าบางปอนอีก
อืมพี่ใจดีกว่าถ้าพี่จะใจดีเออ
แน่
มานี่มานี่
อะไร
มานี่
อะไร
เออมานี่
ทำไม
มานี่
อะไร
มานี่
อะไร
เออวันนี้
ทำไม ช่วยด้วย อะไร
วันวันนี้ทำไมหนูนี่น่ารักจัง
ทำไม นี่ก็เป็นอย่างนี้ทุกวัน
ใช่หรอ
ใช่
แต่วันนี้น่ารัก กว่าทุกวันนะ
แม่
แน่ ผมก็ยาวกว่าเก่าเหมือนเดิมเออก็เก่า
เล็บแล้ว
ใช่ผม
ว่างก่อนก็ล้อวันนี้เป็นตัวประหลาดอันนั้นอันนี้อันนู้นอันนั้นอันนี้อันนี้นั้นอยู่นั่นแหละ
เอาอันนี้ก็ยาวขึ้นกว่าเดิม
อืม
มาจุกยิ่งน่ารักเลย
ไม่อะนี่จะซ่อนอยู่ในผ้าคลุมนี่ละเฮ้ย แล้วฟังปอนไปเลยแล้วฟังปอนเห็นสาวเยอะหรือเปล่า
มันก็ไม่เยอะเท่าไหร่
อืม
ก็เห็นแบบนิดนิดหน่อยหน่อยนั่นแหละพี่ไม่ค่อยออกห้องพี่พี่บอยพูดมามันไม่ใช่ความจริง
แน่ใจนะพี่บอยฟ้องนิดหมดทุกอย่างเลย
เออที่ที่ที่ไปอ่ะพี่ไม่ได้ออกห้องสักครั้งเลยพี่ไปพี่ก็ไปแค่ร้านค้าเออเซเว่นเท่านั้น
แน่
สาวพี่ก็เห็นนิดนิดหน่อยหน่อย
อืมนิดเขาจะนิดเลย
เอาก็นิดหน่อยไงเชื่อพี่บอยเหรอ
ใช่ก็เชื่อสิครอบครัวเดียวกัน
เอาไม่เชื่อพี่เหรอ
ครอบครัวเกิดมาพร้อมกันแล้วกัน
ไม่เชื่อพี่เหรอ
ไม่เชื่อหรอก
เอาพี่ไม่พี่ไม่ได้มองสาวเลยนะ
โกหก
เอาจริง
คุณมันโกหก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 
ๆในนิดหวงเหรอ
ไม่
แล้วแล้วทำไมบอกว่าโกหก
ก็เพราะว่าได้ยินคำว่าสาวไง
เออก็พี่
เซเว่นหรือเปล่า
มันก็พี่ไม่ได้ไปจริงๆไงพี่พี่แบบไม่ได้ค่อยไม่ค่อยมองสาวเออแบบในใจมีแค่หนูนิดคนเดียวเออ
หืม แน่
ในใจมีแค่หนูนิดคนเดียวพี่ไปพี่ก็ไม่ได้มองสาวอะไรเลย
แล้วในโทรศัพท์นั่นมีอะไรล่ะเต็มเลย
เกมมีแต่เกม
หรือเปล่า
ใน
ไม่คุณคุณอยู่ในแชท
ในเกม
ไม่คุณอยู่ในแช
อาจจะดูไหมเล่นแต่เกม
ท ไม่หรอก ไม่อะ
แบบพี่แบบเป็นคนเล่นเกม เล่นเฟซอะไรเงี้ย
อีฉันเกลียดคนขี้โกหกจริง
แชทไม่ค่อยเข้า เอาจริงๆพี่ก็แบบเล่น TikTok ไปวันๆดูคนนู้นดูคนนี้
อืมเห็นเลย
ส่วนมากดูแต่พี่บอย
ช่างเถอะนิดไม่อยู่ด้วยแล้ว คุณมันโกหก เบื่อ นะนิดเล่นผมหน่อย
โอ้ทำไมหนูนี่น่ารักจังเลย
อยู่แล้ว
มัดผมให้พี่ด้วย
อยู่นิ่งๆหน่อยได้ไหมฮะ คุณเนี่ย
เออเจ็บ
ใช่ก็ดึงแบบนี้เป็นประจำ อดทนหน่อยสิ
มันเจ็บนะนี้
ไม่เป็นไร
แล้วไม่เป็นไรยังไงมันเจ็บ
ไปนะ
โอ้โหหน้าผาก
<laughs> หน้าผากคนล้านอ่ะไป เรียบร้อย
ก็ไม่จุกแล้วครับเออ ก็แบบไม่จุกเหมือนหนูนี้แล้วเออ ใช่ไหมมีจุกเหมือนกัน
แต่คุณมีผมเบอร์รี่นี่
มันก็แบบสีชมพูหวานแหววไงหนูนี้ไม่ชอบหรอ สีชมพู
ไม่ชอบสีธรรมชาติมากกว่า
สีในสีเขียว
ไม่ สีดำไงรู้จักไหม
ไม่ใช่ธรรมชาติธรรมชาติสีเขียว
เออสีดำนี่แหละมันเกิดมาเพื่อคุณห้าคน
สีเขียวสีเขียวธรรมชาติ
เบื่อจังเลยพี่บอยยังไม่เห็นมาเลย
ตอนตอนพี่บอยบอกว่าไปซื้อขนมซื้อของกินทำไมนานมาจัง
ใช่
นานมาเนาะ
ใช่ ไม่นะ
ขนมหนูนิดจะได้ไหมนะ
เฮ้ยคุณอย่ามาประชด
พี่ว่าไม่ได้หรอกขนมหนูนิด
ไม่ได้
พี่บอยไม่ให้หรอกขนม พี่บอยจะซื้อ
ไม่ พี่บอยใจดี
พี่บอยแบบจะซื้อขนมมาให้พี่กินเลย
สไตล์ พี่บอยซื้อให้นิดมากกว่า
พี่บอยซื้อให้พี่แล้วและและเดี๋ยวเดี๋ยวพี่เอาแบ่งให้กินสักสองสามชิ้นเลย
คุณอย่ามา คุณอย่าไปชดผม
เดี๋ยวพี่แบ่งให้กินสองสามชิ้น
คุณมันใจร้าย ไม่
เอาไหมสองสามชิ้น หรือจะเท่าไหร่
คุณมันบ้าคุณมันขี้ขโมย
เจ้ากี่ชิ้นขนม
อร่อย คุณต้องแบ่งผมมาให้หนึ่งร้อยชิ้น
โอเคหนึ่งร้อยชิ้นเดี๋ยว
แบ่งมา
เดี๋ยวหักให้นะหักให้ชิ้นแบบ
นะ
เหมือนมดเออ
คุณมันใจร้าย
ใครใจร้ายไม่มี
คุณน่ะใจร้าย
เอ้ยทำไมวันนี้หนูนิดน่ารักจังเลย น่ารักสุดๆเนี่ยมันจุกด้วย
อะไร
ผมก็ยาว
เฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ยมึงทำอะไร
ไม่ได้ทำอะไร
กูได้ยินนะเมื่อกี้นะ
กูได้ยินนะกูได้ยินนะ
มันว่าอะไร
กูได้ยินนะอะไรหอมแก้ม
อะไร
มึงมึงทำอะไรน้อง
หอมแก้มอะไร
โอ้ไม่ได้หอมแก้ม
นี่มันทำอะไรหนูนิด
ฮะ
ไม่ได้ทำอะไร
นี่มาทำอะไร
ไม่ได้ทำอะไร
ก็ไม่ได้ทำอะไร
เออก็จริง
ได้ยินหอมหอมหอมอะไร
เออ
เอาก็ไม่ได้ทำอะไร
บอกให้นั่งคุยงานกันเฉย
ลูกผู้ชายไหมลูกผู้ชายไหม
เอาลูกผู้ชาย
ๆมึงรู้ผู้ชายไหม
ลูกผู้ชาย
เอาดีๆมึงจะลูกผู้ชาย
จริงๆ
ว้า
ลูกผู้ชายกูไม่รู้แต่ว่ากูอยู่
ว
อืม
ข้างนอกกูได้ยินหมด
เออ
คุยอะไรกันกูได้ยินหมด
เอาพี่ไปร้านค้าไม่ใช่เหรอ
กูได้ไปกูรออยู่ข้างหน้าเนี่ยกูฟังกูแอบฟัง
ไม่ได้ไปเออ นั่งฟังอยู่นี่ว่ามึงพูดอะไรพวกกูได้ยินหมดแล้ว
เออ
ผมก็ไม่ได้ทำอะไร
มึงโกหกไหม
เนี่ย
ไม่ได้โกหกผมผมคุยเรื่องงาน
มึงอาจจะโกหกกูได้นะแต่ว่ามึงโกหกคนดูไม่ได้นะ
เออ
คนดูอะไร
มึงมึงเห็นนู่นไหมมึงว่าอะไรนู่น
มึงเห็นไหมมึงเห็นไหมอะไร
ว้า
มึง
เออ
มึงพูดอะไรไปเขาได้ยินหมดแล้วเออมึง
เออเรียบร้อยมึงอ่ะ หนูนิดมาทำอะไรไหม
มึงมันทำอะไรไหม
ไม่ได้ทำอะไร
ก็ไม่ได้ทำอะไร
ทุกคนครับเอาง่ายๆเลยคือบางปอนได้ทำอะไรหนูนิดไหมทุกคนก็คอมเมนต์ดูให้พี่ดูได้นะครับผมมึงอย่านะมึงอย่านะ
เออ
ก็ก็
คนด่ามึงนะต่อไปนะ
งานนี้มึงเสร็จแน่งานนี้
เอาก็ก็คุยแค่เรื่องงานไง
เออให้มันจริง
ว่าว่าแบบว่าแบบจะถ่ายคลิปแกล้งอะไร
ได้ยินอะไร อะอะไรแบบน่ารักน่ารัก
เออ
อะไรน่ารักเรื่องงานมีไหมแบบน่ารักน่ะ
เออ
มีมีน่ารักแบบ
อะไรน่ารักน่ารัก
มุ้งมิ้ง
อืม
หอมกงหอมแก้มอะไรเงี้ย
ตุ๊กตา ตุ๊กตาไง
เออ
นิดมันหอมแก้มนิดเหรอ
ไม่
ไม่ไม่ได้หอม
อย่าโกหกดิพี่ได้ยินว่ามันจะหอมมันหอมอะไร
ไม่ได้หอม
ไม่ไม่ใช่
ไม่ได้หอม
ก็แค่จับหน้าจับผมอะไรอย่างเงี้ย
ให้จับทำไม
อ่า
เอาก็ก็ดูหนูนิด
ฮะ
คุยงานแบบจับหน้าจับผม
เออ
เอาหนูนิดก็มัดจุกให้เออ
ไหนจูบทำไมไม่เห็น
แกะออกแล้วเจ็บ
หนูนิดมัดให้ทำไม
อืม
ก็
เดี๋ยวเดี๋ยวขอ
ในนิดเบื่อ
จัดกล้องหน่อยก่อนโอเคครับแป๊บหนึ่งนะครับ โอเคนะครับทุกคนก็สำหรับที่คนที่เห็น สำหรับทุกคนที่ดูนะครับผมก็เห็น ก็เห็นทั้งสองตาแล้วนะครับว่าปังปอนเนี่ยดีหรือไม่ดีเลวหรือไม่เลวก็ตัดสินกันเอาเองอันนี้
อืม ก็คุยเรื่องงานไงครับทุกคน
ก็แบบว่าทุกคนอ่าขอพี่มานะครับให้โทนิสกับปังปอนเนี่ยอยู่ด้วยกันพี่ก็จัดให้แล้วตามคำขอ
แล้วไหนว่าจะถ่ายคลิปแกล้ง
ถ่ายแล้วไงเนี่ย
เออก็ถ่าย
ก็ถ่ายแล้วไง
เอาพี่บอกว่าจะถ่ายคลิปแกล้งไง
คำอะไรคำอะไรคำอะไร
มึงทำอะไร
ผมก็ผมก็คุยเรื่องจะถ่ายคลิปแกล้งเนาะว่าว่าเตรียมยังไง
เออแล้วกูไปดูเดี๋ยวกูเอาไงแล้วกูไปดูคลิปย้อนหลังเนี่ยทำทำอะไรน้องนิดนะมึงโดนเบิร์ดโหลกแน่ไอ้
อืม อืม
เออได้เลย
ปอน บอกเลย
เออ
โอเค
นี่นี่นี่ผมนี่มึงโดนเบิร์ดไปอย่าง
ได้แล้ว
อย่าอย่า
นี้แน่
ไหนๆมึงก็กูแน่นอนแน่นอนแหละคิมคือมัน
อย่าอย่า
เออ
ไม่ทำสิ่งดีแน่นอน
ใช่
อ่ะเดี๋ยวกูให้โอกาสมึงมึงมีอะไรจะแก้ตัวกับคนดูอ่ะ
เอาไม่ผมอะ ก็ไม่ได้ทำอะไรครับทุกคนก็แบบคุยเรื่องงาน
คุยเรื่องงานแบบ
ว่าว่าจะเฮ้ยเงียบ
คุยเรื่องงานแบบจับแก้มจับผมแบบนี้เหรอ
เออ
ก็ก็จับไงก็เห็นจุกมันแบบเบี้ยวเออ
ไม่เกี่ยวกันเลย
อืม
เกี่ยว
เกินไปแล้วปอน
ปอนมันร้าย
ก็แบบ
เอากูให้โอกาสนะคือให้โอกาสแบบพูดความจริงกับคนดูอ่ะ
อ๋อก็จริงไงครับ
จะโกหกไหม
ก็ก็ไม่โกหก
จริงเลย จริง เลย
จะพูดว่าอะไรอ่ะให้โอกาสจะพูดว่าอะไร
ผม ผมคุยเรื่องงานครับทุกคน
โอเคก็ปอนว่าปอนพูดเรื่องงานนะพี่ก็ไม่เชื่อแต่เอายกบาทชัวร์
นี่
พี่ก็ได้ยินหมดแล้วทั้งสองหูพี่
มันเป็นอะไรพี่
เป็นที่อะไรควายโอเคนะผมก็ไม่ได้ทำอะไรมากมายหรอกแต่ก็ตามที่ทุกคนเห็นนั่นแหละครับหนูนิดเดี๋ยวเดี๋ยวเถอะเดี๋ยวเถอะเดี๋ยวแกเถอะเดี๋ยว ทำอะไรไม่ดี
ก็ไม่ได้ทำอะไร
มีน่ารักเลยนะเนี่ยเราเนี่ย
เฮ้ยนี่ก็นั่งเลย
ให้เขาจับให้เขาจับหัวทำไม
ผมก็ยังจุกเบี้ยวผมก็ยาวแล้ว
ก็ปอมปอมเป็นคนจับเองอะ
เอื้อ
แล้วหนูหนูนี่
เอา
เนี่ยเอื้อ
หนูนี่ก็จับผมเหมือนกัน
ความคนจับ
ไหนว่าคุยงานบางคนเป็นคนจับผม
เอาก็คุยงานไปย้อนดูได้เออ
อืม
แล้วไปจับผมน้องเขาทำไม
ก็เห็นมันเบี้ยวก็ผมยาวไงก็
จับจับแก้มไหมได้จับแก้มไหม
ก็จับอยู่
เฮือ
อ่า
เอาหนูนี่
จับแก้มด้วย
เอออืมบอกคู่เดีย บอกคู่เดียมึงเลย
ไม่ได้ไปโรงเรียน
อืม
จับแก้มทำไมเอาเอาจับแก้มทำไม
เราก็เห็นแก้มนุ่มเลยแก้มเยอะ
โอ้แก้มนุ้
เอ้
ย
ย
แก้มนุ้
เอ้ย
แก้มเยอะไงทุกคน
แก้มดู
เย้ฮ่าฮ่าแย่
แหละ
แก้มเยอะไงทุกคน
ปอนไร้กาดมาก
อืม
ก็อ่ะโอเคครับทุกคนก็สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะผมพี่ก็ทำให้ทุกคนแล้วนะผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ถึง ห้าหมื่น ไลค์นะครับพี่ขอเลยขอ ห้าหมื่น ไลค์คลิปนี้นะครับผมแล้วก็
เอ้ย
ใครที่ชอบคลิปนี้ผมก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ด้วยนะครับแล้วก็ไปเจอกันคลิปหน้านะครับผมไปกัน
กดแชร์
ได้
Okay.
อ้าวอ้าว